สวัสดีค่ะ พบกับช่องสูตรอาหารครัวบ้านแอนข้าวกล่องนะคะ วันนี้จะมาทำเมนูเกี่ยวกับน้ำผลไม้ปั่นค่ะ เรามีสูตรผลไม้ปั่นอยู่หลายสูตรมากๆนะคะ แต่วันนี้เราจะมาทำในส่วนของกล้วย สับปะรด แอปเปิ้ล แล้วก็มะนาวค่ะ ปั่น mix รวมกันนะคะ ดูซิว่ารสชาติจะออกมาอร่อยขนาดไหนนะคะ วันนี้เราจะมีเครื่องปั่นที่เป็นลักษณะแยกกากนะคะสำเร็จรูปออกมาเลย เราจะไม่ต้องมาทำการแยกกากหรือกรองใดๆของผลไม้นะคะ ก็สามารถใส่ผลไม้ลงไปได้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวเริ่มทำกันเลยเนาะก็อันแรกนะ เราก็จะมีในส่วนของกล้วยหอม สับปะรด แอปเปิ้ลแล้วก็มะนาวสด เดี๋ยวเปิดเครื่องปั่นออกมาก่อนนะ ก็กล้วยค่ะ เดี๋ยวเราใส่กล้วยลงไปเลย กล้วยหอมนี่ก็เป็นกล้วยหอมพิจิตรนะ เขาบอกว่าอร่อยมาก มันจะคล้ายกับกล้วยไข่ เนื้อมันจะหนึบๆนะ อันนี้เราก็ใส่ลงไปเลยค่ะ ปริมาณนี้ก็คือตามความชอบนะคะ สามารถใส่ได้ ตามความต้องการที่เราอยากจะกินนะคะ วันนี้เราใส่2ลูกก็พอค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเรามีส่วนผสมอื่นๆใส่ไปอีก ใส่ลงไปเลยค่ะ มีสับปะรดนะคะ ใส่สับปะรดนี่ก็เปรี้ยวได้ใจมากๆ แค่นี้ก่อนนะ เยอะไปเดี๋ยวจะเปรี้ยวไปนะคะ มีมะนาวค่ะ บีบไปเลยค่ะ น้ำมะนาว ใส่ลูกเดียวก็พอนะคะนี่ เดี๋ยวก็จะในส่วนของอันนี้ก็จะเป็นแอปเปิ้ลปอกแอปเปิ้ลใส่ลงไปเลย ใส่ทั้งเปลือกได้เลยค่ะใส่ลงไปเลยนะคะ จะได้ความหอมของกล้วย มีสีสันของแอปเปิลขึ้นมาออกแดงๆดูน่ากิน แล้วก็จะมีความเปรี้ยวของมะนาวสับปะรดนะคะ ใส่กันลงไปเลย แล้วเราก็จะเติมน้ำ ลงไปเล็กน้อยนะคะ น้ำนี่ก็ 200 ml ค่ะ เป็นน้ำเปล่าธรรมดานะคะ ก็เติมเกลือ เล็กน้อยนะคะ ไม่ต้องเยอะนะ เดี๋ยวเค็มตัดให้มันตัดเปรี้ยวเท่านั้นเอง เดี๋ยวเราจะทำการ ปั่นเลยค่ะ ก็ ใส่ตัว ปิดฝานี้นะคะ พร้อมกับการกด ก็จะมีที่รองน้ำออกมานะคะเขาจะคั้นน้ำออกมาให้เราได้แล้วจะเป็นน้ำผลไม้ที่เข้มข้นมากๆนะคะอันนี้ ได้ประโยชน์สูงสุดเลย เราจะไม่มีใส่น้ำแข็งค่ะ เดี๋ยวเราจะแช่เย็นนะคะ กินเย็นๆอร่อยมากๆนะคะ ก็ มันน้อยไปนะคะ สามารถที่จะทำเพิ่มได้ เราก็จะปั่นอีกรอบหนึ่งนะคะ
เดี๋ยวเราก็จะทำการปั่นอีกรอบหนึ่งนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้มันดูน้อยไป ก็ใส่เหมือนเดิมค่ะ ใส่ผลไม้ปั่นลงไปเหมือนเดิมนะคะ ก็กดปั่นค่ะ สำเร็จรูปแล้วค่ะ เรียบร้อย รวดเร็วทันใจค่ะ ก็ได้เป็นน้ำผลไม้ปั่น 4 ชนิดนะคะ ในวันนี้ เดี๋ยวเราเทใส่แก้วนะคะ น่ากินมากๆเลย เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราเอาไปแช่ตู้เย็นนะคะ กินเย็นๆ กำลังเป็นวุ้นได้ยิ่งดีนะคะ อร่อยมากๆ จะมีกลิ่นหอมของกล้วย แล้วก็ได้กลิ่นความเปรี้ยวของสับปะรดและน้ำมะนาวคั้นสดนะคะ เดี๋ยวเราไปแช่เย็นก่อนนะคะ
เนี่ยค่ะ คือน้ำผลไม้ปั่นของเราในวันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว หน้าตาน่าดื่มมากๆ สีมันจะเหมือนเบียร์เลยนะคะเนี่ย มันมีสีกล้วยแล้วก็แอปเปิ้ลผสม มีสับปะรดแล้วก็น้ำมะนาว กลิ่นหอมแล้วก็อมเปรี้ยวอมหวาน มีกลิ่นหอมของกล้วยนะคะ รสชาติดีมากๆค่ะ มีประโยชน์แล้วก็มีวิตามินสูงนะคะ ก็ถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับครัวบ้านแอนนะคะ จะได้ไม่พลาดเมนูดีๆในคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวจะมาสอนวิธีการทำน้ำผลไม้ปั่น อีกหลายๆสูตรเลยค่ะ ที่ทางเราได้คิดค้นเอาไว้แล้วนะคะ แล้วก็ทำออกมาแล้วอร่อยจริงค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ